สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับช่องละครไทย channel นะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมพักนี้นะฮะถึงอัปเดตของ ถึงละครไลลาธิดายักษ์ภาค2อยู่เรื่อยๆเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็ผมจะมาตอบคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะฮะได้ถามผมเข้ามานะฮะหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ เอาละนะครับ ละครไลลาธิดายักษ์ฟังให้ดีนะครับ ละครไลลาธิดายักษ์นะครับออกอากาศตอนแรกวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ1พฤศจิกายนนะครับ1ทุ่มตรงนะครับ หลังจากจบไมโครโฟนม่วนป่วนรักนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะไมโครโฟนม่วนป่วนรักก็ใกล้จะลาจอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับอ่ะคืนนี้นะครับก็ ดูไมโครโฟนม่วนป่วนรักไปก่อนเนาะนะก็ อดใจรออีกนิดอีกอาทิตย์เดียวนะอาทิตย์เดียวเราก็จะได้ดูไลลาธิดายักษ์ภาค2กันแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาคนี้เนี่ยเราได้เห็นอะไรเยอะขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนนักแสดงเราไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่า เราก็ได้เห็นนักแสดงชุดเดิมอยู่แล้วอ่ะตั้งหน้าตั้งตาการรอคอยให้ดีครับอ่ะวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วก็ส่วนสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวพรหมลิขิตนะครับก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับที่ได้ดูละครพรหมลิขิตไปเมื่อคืนนี้นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเรานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ